นานมาแล้วที่บ้านไม้ของมณี มีเรื่องเล่าเป็นตำนานของหมู่บ้านว่า มีคางคกกตัญญูเกิดขึ้นที่นี่ และเป็นผู้ที่เนรมิตให้หมู่บ้านหมู่นี้เป็นหมู่บ้านแห่งความสุข พร้อมทั้งคัดเลือกผู้คนที่จะเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ด้วย เช้าวันสดใสที่บ้านของมณี ดอกไม้นานาพันธุ์ต่างชูช่อ เบ่งบาน โน้มตัว สวัสดีทักทาย แม่มณีหญิงงาม ใจบุญใจกุศล ผู้มีเมตตาเป็นนิจ สวัสดีจ้าแม่มณี สวัสดียามเช้านะ ขอให้มีความสุขสดใสค่ะ แม่มณีหน้าตาผ่องใสอิ่มบุญมากๆ สาธุบุญด้วยนะจ๊ะ เสียงทักทายหยอกล้อ จากดอกไม้นานาพันธุ์ พูดคุยเกิดขึ้นตลอดเส้นทาง บ้านของแม่มณีจึงเป็นบ้านที่มีชีวิตชีวา ใบไม้พริ้วไหว ทักทายตลอด เปรียบเสมือนดั่งมือที่เต้นระบำ พกพาความสุข และฉายแววความเป็นมิตรไมตรีต่อเพื่อนบ้าน มณีเป็นหญิงสาว ผิวพรรณผ่องใส ดูมีสง่าราศี เมื่อก่อน บ้านของมณีนั้นเป็นกระต๊อบโกโลโกโสที่เรียกได้ว่า ยากจนข้นแค้นเข็นใจมากๆ ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายแล้ว แต่มณีนั้นได้รับคำสั่งสอนเสมอว่า ใครเป็นคนใจบุญสุนทานหมั่นสร้างสมบุญกุศลเอาไว้ เทวดาข้างบนเขาจะมองเห็นแล้วจะลงมาช่วยเวลาที่เราเดือดเนื้อร้อนใจ หลายปีก่อน พ่อแม่ของมณีนั้นสิ้นบุญไปแล้ว ทิ้งไว้เพียงแต่เธอให้เผชิญชีวิตบนโลกนี้อย่างเดียวดาย มณีใช้ชีวิตอัตคัดขัดสน แต่กลับไม่ได้สร้างความทุกข์ทางใจให้เธอเลย เพราะมณีเก็บผักเก็บหญ้าที่เลื้อยตามริมรั้วมาประกอบอาหาร วันโกนวันพระ เธอก็จะถือศีลกินเจ หลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์บ้างตามกำลัง ขออนุญาตนะจ๊ะพี่ปลาทั้งหลาย ขอฉันตกปลาไปเป็นอาหารมื้อนี้ด้วยนะ ปลาตัวใดที่ยังไม่ถึงแก่ชะตาชีวิต ขอให้ท่านทั้งหลายรอดพ้นจากเบ็ดของฉัน แต่หากตัวใดถึงการเปลี่ยนแปลง จะต้องปรับภพปรับชาติ เพราะสิ้นอายุขัยแล้ว ฉันก็ขออนุญาตนำพี่ปลามาเป็นอาหาร ไม่เบียดเบียนกัน ไม่สร้างเวรภัยต่อกันนะจ๊ะ สิ้นเสียงอธิษฐานในใจ ก็มีปลาที่ถึงแก่อายุขัยผลุบผลุบโผล่โผล่ขึ้นจากน้ำ แล้วก็ดีดตัวเอี้ยวตัว กระเด็นขึ้นมานอนตายอยู่ริมฝั่ง มณีก็หิ้วปลาตัวนั้นกลับมาเป็นอาหาร และไม่ลืมที่จะจัดสรรปันส่วน แบ่งแยกเอาไว้เตรียมใส่บาตรพระยามเช้าด้วย หากวันใดที่มณีได้มาเยอะ เธอจะทำอาหารเป็นข้าวหม้อแกงหม้อ แจกจ่ายเพื่อนบ้านเช่นกัน เพราะระแวกนั้นไม่ได้มีบ้านใด ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเลย วันหนึ่งคางคกตัวหนึ่ง กระโดดย่องย่องและมาหยุดเบื้องหน้ามณี เสียงจากคางคกพูดมาว่า
แม่จ๋าแม่จ๋า ฉันขอฝากลูกของฉันด้วยนะ ฉันห่วงลูก
มณีมองตามคางคกไป ไม่เห็นมีลูกคางคกเลยสักตัวแล้วไหนล่ะลูกของเธอแม่คางคกไม่ตอบแต่กลับกระโดดย่องแย่งหายไปทางฝั่งซ้ายมือและหายเข้าไปในพงหญ้าแสงทองยามเช้าสาดส่องมามณีพบซากแม่คางคกนอนคว่ำหน้าเธอชะโงกหน้าไปดูก็ไม่พบว่ามีบาดแผลใดๆเกิดแก่ร่างกายแม่คางคกเลยเธอยังนึกว่าแม่คางคกคงนอนหลับแต่เมื่อพินิจจ้องมองดูมดหลายตัวเริ่มมาไต่ร่างคางคกนั้นเอ๊ะ หรือแม่คางคกคงสิ้นอายุไขมณีจึงขุดหลุมฝังเอาดอกไม้โปรยพร้อมอธิษฐานจิตว่าขอให้แม่คางคกปรับภพใหม่ไปสู่สวรรค์เบื้องบนและไม่ต้องกังวลขอให้ลูกๆของเธอที่อยู่อาศัยในรั้วอาณาบริเวณบ้านของมณีจงมีแต่ความสุขและความปลอดภัยวันหนึ่งมณีทำความสะอาดล้างสระบัวจึงได้เห็นว่ามีฟองไข่เป็นฟอดฟอดและมีตัวลูกอ๊อดออกมาด้วยลูกคางคกแน่เลยแม่เธอคงฝากไว้กับฉันขอให้เธอจงรักษาสุขภาพกายสุขภาพใจและมีความสุขนะมณีแผ่เมตตาออกไปอย่างไพศาลไม่มีประมาณวันหนึ่งมีชายขายผ้าเศรษฐีต่างอำเภอได้เข้ามาทำการค้าขายที่มณีปลูกเรือนอยู่และหลงไหลหลงรักกิริยามารยาทที่งดงามประกอบกับความใจดีที่มีเมตตาจึงให้ผู้ใหญ่มาสู่ขอและใช้ชีวิตร่วมกันกับแม่มณีวิถีชีวิตของแม่มณีเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นสามีค้าขายกำไรดีค่อยๆมีทรัพย์จากการทำมาหากินและช่องทางอื่นๆทรัพย์นั้นได้มาง่ายๆประดุจดังเทวดาโปรยเป็นน้ำทิพย์ลงมาคืนหนึ่งมณีฝันถึงแม่คางคก
ฉันขอขอบคุณแม่มณีที่ช่วยดูแลให้ลูกๆของฉันได้อยู่ในภาคพื้นโลกอย่างมีความสุขและปลอดภัยในอาณาบริเวณอาณาจักรของแม่มณีนั้นมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขมีแต่ความชุ่มชื่นเย็นสบายลูกๆของฉันจึงสามารถประคองตัวและอยู่รอดได้โดยปลอดภัยไม่มีภยันอันตรายใดๆมาเบียดเบียนลูกๆของฉันเลยบัดนี้ลูกๆของฉันเติบโตแล้วและบางตัวก็พร้อมที่จะกลับมาอยู่บนดาวดวงนี้กับฉันแล้วฉันจึงอยากจะมาขอบคุณในน้ำใจไมตรีของแม่มณีที่มีต่อฉันและลูกๆจ้ะ
เช้าวันใหม่อรุโนไทยดวงอาทิตย์สีทองฉายแสงส่องมา คางคกตัวหนึ่งกระโดดย่องย่องมาที่เบื้องหน้าแม่มณี พร้อมกับพูดว่า
ฉันมาลาแม่มณีจ้ะ ฉันขอขอบคุณในบุญกุศลที่แม่มณีแผ่จิตเมตตาให้ทุกวัน หลังจากที่แม่มณีสวดมนต์ไหว้พระทุกค่ำคืน ฉันได้อานิสงส์จากคำอุทิศในการแผ่เมตตานั้น ทำให้ฉันได้สะสมบุญกำลังเต็มที่ และฉันขอขอบคุณแม่มณี จากที่แม่มณีนั้นได้กรวดน้ำ หยาดน้ำ อุทิศลงมาให้ทุกครั้งทำให้ฉันได้รับบารมีนั้นเต็มๆ โดยซึมซาบฝากมากับพระแม่ธรณีจ้ะ อายุขัยของฉันหมดแล้ว ฉันจะต้องละสังขารในโลกนี้ ฉันลงมาจุติที่โลกนี้ เพียงเพราะฉันเคยสร้างกรรมเอาไว้ มันเป็นเศษเสี้ยวหนึ่งเท่านั้น และฉันได้ลงมาใช้กรรมจนหมดแล้ว จากนี้ฉันจะกลับขึ้นสู่สวรรค์แล้วฉันเคยเป็นเทพธิดา และทำผิดกฎของสวรรค์ จึงตกลงมาเบื้องล่าง เพื่อชดใช้กรรมนั้น
โอ้ เธอเป็นเทพธิดา ที่ลงมาจุติจากสวรรค์เหรอ ตกลงมาที่เมืองมนุษย์ ในรูปกายของเดรัจฉาน แต่เธอก็มีจิตใจใฝ่บุญนะ เสียงแม่มณี พูดคุยกับแม่คางคก เธอจึงคอยจำศีลภาวนาอยู่อย่างสม่ำเสมอใช่ไหม ฉันขออนุโมทนาบุญด้วยนะ ขอให้เธอได้พบใหม่ที่สว่างไสวตามกำลังบุญ และมองลงมาหาฉันบ้างนะ
แน่นอนจากมณี ฉันเห็นเธอ ฉันอยู่ข้างบนที่สูง พอมองลงมา ฉันจะเห็นเธอ ตัวนิดเดียว เหมือนเมล็ดถั่วเขียว และฉันก็เห็นคนอื่นๆอีกมากมาย ฉันพร้อมที่จะโปรยทรัพย์ ลงมาให้ตามคำอธิษฐาน แต่ฉันให้ไม่ได้ทุกคนหรอกนะ ฉันให้ได้ เฉพาะคนที่สร้างสมบุญบารมี คนที่แผ่เมตตาจิต คนที่มีจิตอันเป็นกุศลเช่นเธอ และคนอื่นๆ ฉันอยู่ที่สูง พอมองลงมา มนุษย์จะเหมือนเมล็ดถั่วเขียว แต่ฉันเห็นได้ จากแสงสว่างสีทองที่เรืองรอง และเธอก็เป็นหนึ่งในนั้น ฉันจะคอยมองลงมาที่เธอ เธออธิษฐานถึงฉันได้นะ เหล่าทวยเทพเทวดาข้างบนจะเห็นมนุษย์ทุกผู้ทุกนาม จากแสงสว่างเรืองรองที่ออกมาจากจิตใจจ้ะ เธอจงหมั่นบอกเพื่อนๆของเธอนะ ให้เขาสะสมความเมตตาเอาไว้ในกระแสจิต หากติดขัดเมื่อใด อธิษฐานถึงพวกเรานะ เหล่าเทวดานางฟ้า ถ้าไม่เกินกำลัง เราจะมาช่วยเธอ
มณียิ้มที่มุมปาก พร้อมเอ่ยวาจาที่แสนจะไพเราะว่า ขอขอบคุณแม่คางคกจ้า ขอให้เธอได้เป็นเทพธิดาที่แสนสวยนะ พุทธังอนันตัง ธัมมังจักวารัง สังฆังนิพพานัง ปัจชโยโหตุ กระแสเสียงที่แม่มณีเปล่งออกมา เป็นความชุ่มฉ่ำเย็นใจ เป็นสีทองระอองเล็กๆ ฟุ้งไปตลอดแนว จนถึงคางคก